สวัสดีครับผมพบกับช่างแหวงครับผม วันนี้มาตรวจเช็คซ่อมกล่อง อุณหภูมิดิจิตอลนะครับ กล่องปรับอุณหภูมิดิจิตอลของตู้แช่นะครับผม สาเหตุก็เกิดจาก วันนั้นฝนตกฟ้าลงนะครับผม ก็เสียบปลั๊กไฟเข้าไปเลยนะครับ ครับผม ไฟกระพริบที่บอร์ดอินเวอร์เตอร์ก็มี ไฟเข้าอยู่นะครับผมกระพริบอยู่นะครับ ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ กระพริบเป็นบาร์ สังเกตนะครับ ครับผม แต่สัมผัสที่หน้าก็มาตรวจเช็คกันที่ ไดโอด rectifier ตัวนี้จะเป็น ไฟ เอ ซี นะครับผม สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะมาผ่านไดโอดนะครับ เรา ทำการเช็คเลยนะครับ ก็ถอดปลั๊กไฟออกก่อนครับ ทุกครั้งด้วยหลังซ่อม เพราะว่าป้องกันอันตราย ส่วนตัวนี้จะเป็นขดลวดนะครับผม ขดลวดสะพานไฟแล้วก็เช็คสะพานไฟก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับผม เห็นเข็มมิเตอร์ไหม เดี๋ยวขยับมานิดหนึ่ง โอเคนะครับ ก็เช็คเลยนะครับผม จะสังเกตดูจะอยู่ ตัวนี้นะครับ ก็เช็คเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมมาสังเกตดูนะครับ จะมีขดลวดอีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ด้านล่าง ครับผม ถัดกันมาผ่านไดโอด เราก็ต้องเช็คที่ไดโอดก่อนนะครับ ว่าไดโอด ช็อตหรือขาดไหม ตัวนี้จะไม่ขึ้นนะครับ สลับมาด้านนี้ก็จะเป็นด้านบวก ก็ขึ้นนะครับ ตัวไดโอดใช้ได้นะครับ ก็ตัวที่สองเลยครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ สองร้อยยี่สิบ เค นะครับ ก็เช็คเลยนะครับ ก็วัดปรับไปที่ สิบ เค หรือ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค ครับผม ขึ้นนะครับ เข็มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็ สองร้อย เค สองร้อยยี่สิบ เค พอดีนะครับ จะเห็นไหมครับนี่คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นคอนเดนเซอร์ เท่าไหร่ล่ะครับนี่ ก็ สามจุดสาม ไมโคร สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ต้องวัดกลับขึ้นนะครับผม กลับเป็นขึ้นบอร์ดขึ้นนะ ต้องเช็คนะครับ ครับ กระดิกเข็มกระดิกก็ใช้ได้นะครับนี่ ใช้ได้นะครับ ยังมีฟิลเตอร์อยู่นะครับ ครับผม จะเห็นขดลวดหนึ่งตัวนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวดำๆนี่ครับผม มันก็จะ ผมเช็ค ผ่านไดโอดเลยนะครับ ก็ มาเช็คตัวนี้ขาตัวนี้ ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันผ่านไดโอด สำหรับขาที่สองนะครับ ก็ถัดกันมา เข็มไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวผมปรับไป เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนครับ ก็ ครับผม เอ็กซ์ หนึ่ง จะไม่ขึ้นนะครับ ปกติขดลวดตัวนี้จะเป็นสะพานไฟผ่านไปจะเป็น เข็มจะขึ้นนะครับ แต่บังเอิญมันไม่ขึ้นก็สรุปว่าตัวนี้มันเสียก็ต้องถอดออกก่อนนะครับ ถอดออกเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ครับผมถอดออกเลยนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ขามันจะ ขึ้นสนิมนะครับ ขดลวดขาดแล้วนะครับ ก็วัดดูก็ได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจ มันสามารถวัดได้นะครับ ตั้งไว้ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ มิเตอร์ ครับ สังเกตนะครับ ผมจะ test เครื่องก่อนนะครับ test เครื่องมิเตอร์ของผมก่อน โอเคนะครับ ก็วัดตัวนี้เลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ หาตัวใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับ วันนี้ไม่มีคนอยู่ด้วยนะครับ ถามหาอะไรเขาก็ไม่บอก เพราะว่าเขาเป็นหมูนะครับผมพูดหมูพูดไม่ได้นะครับ ครับ ได้แล้วนะครับ ตัวใหม่ ก็วัดดูก่อนนะครับ ก่อนจะใส่ ครับขึ้นนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ที่เดิม โอ้รูน้อย เข้าไปแล้วก็บัดจีเลยนะครับ บัดจีจะกลัวเลย โอ้ยหัวแรงไปโดนอะไร บัดจีไม่ได้เลย โอเค โอเค ก็เช็คต่อ ก่อนเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนช็อตไหม อ่า คอนเดนเซอร์ C นะครับ เรียก C ก็ได้ เรียกคอนเดนเซอร์ก็ได้ ครับ คงไม่มีอะไรนะครับ ใส่ขดลวดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทดสอบลองเลยนะครับ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไฟเข้าเลยนะครับ ครับไฟเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสั่งปิดนะครับ ตัวนี้ ครับปิดเปิดนะครับ โอเคนะครับ ผมไฟเข้าแล้วนะครับ เช็คไฟเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟไปเลี้ยงคอมพิวเตอร์นะครับ ไฟสามเฟสนะครับ ก็เช็คเลยนะครับ ตั้งมิเตอร์ ไว้ค่าโวลต์นะครับผม เข็มขึ้นนะครับ สองร้อย ยี่สิบห้านะครับผม สังเกตเข็มมิเตอร์สองร้อยยี่สิบห้านะครับ ดูขาที่สองครับผม สองร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ ขาหลักเราต้องจับที่สายสีน้ำตาลนะครับผม เช็ค โอเคนะครับผม คือ วิดีโอนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ก็ไฟเข้า คอมไปไอไฟเข้าแล้วก็ จ่ายไฟไปเลี้ยงคอมพิวเตอร์แล้วนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงหน่อยนะครับ ยังไงก็ขอฝากวิดีโอไว้สักคลิปหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ